สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชุดหูฟัง earbud จากทาง Hakugei ในรุ่นขาวมณี ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังสุดคุ้ม ทั้งในส่วนของ driver ที่นำเข้าจากเยอรมัน แถมยังเปลี่ยนสายสัญญาณได้ ในราคาหลักพันต้นๆ โดยที่มาของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการ collab ระหว่าง Hakugei แบรนด์ผู้ผลิตสายสัญญาณหูฟังชั้นนำกับ Dizzy Dizzy เป็นสินค้า Exclusive ที่มีจำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น และรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ โดยตัวชุดหูฟังครับจะเป็นรูปทรงแบบ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย วัสดุพลาสติก body ใสเห็นโครงสร้างด้านใน โดยภายในตัวหูฟังจะมาพร้อม driver dynamic คุณภาพจากประเทศเยอรมัน ที่ด้านในจะประกอบด้วยไดอะแฟรมแบบ DLC เคลือบด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับตัวไดอะแฟรมทำให้ตอบสนองย่านความถี่ของเสียงที่ขับออกมาได้เป็นอย่างดี โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็ก yoke และขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้า ที่จะทำให้เสียงในแต่ละย่านมีความสมดุลโปร่งใสเป็นธรรมชาติ ตัวชุดหูฟังสามารถถอดเปลี่ยนสายได้ โดยจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ โดยในส่วนของสายสัญญาณทาง Hakugei ได้เลือกใช้สายสัญญาณทองแดงชุบเงินถัก แปด แบบ โอ ซี ซี ที่มีความบริสุทธิ์ในระดับ ห้า เอ็น ซึ่งเป็นสายถักแบบ Litz ที่จะช่วยป้องกันการเกิดคราบเขียว เมื่อใช้งานในระยะเวลานาน หุ้มด้วยวัสดุยางเกรดคุณภาพมีความทนทาน น้ำหนักเบาจัดเก็บง่าย มาพร้อมหัวสัญญาณชุบทองขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรแถมยังมีหัวสัญญาณอื่นๆ ให้เราได้เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นหัวสัญญาณแบบ Type C หัวสัญญาณ Lightning สำหรับ Apple และหัวสัญญาณแบบ Balance ขนาด สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ได้เวลามาเปิดกล่อง Hakugei Khao Manee กันแล้วครับ มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง ตัวแพ็กเกจจะมาเป็นแบบกล่องเก็บหูฟัง เมื่อเปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟังอยู่ภายใน เมื่อได้ลองจับตัวชุดหูฟังครั้งแรก ความรู้สึกตัวหูมีน้ำหนักเบา ตัวสายสัญญาณที่ให้มา วัสดุหุ้มสายมีความยืดหยุ่น แข็งแรงจัดเก็บง่าย ตัวหูหุ้มด้วยจุกฟองน้ำ แถมยังมีชุดจุกฟองน้ำสำรองให้อีกหนึ่งชุด และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Hakugei Khao Manee แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียงนะครับ จะเด่นในเรื่องของรายละเอียดเสียงแหลม ที่มีความชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล และเสียงร้องที่มีความอิ่มอุ่นละมุน ใสเป็นธรรมชาติ รวมถึงเนื้อเบสที่มีความนุ่มกระชับ เข้ากับจังหวะเพลงไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสหรือจังหวะกลองทำให้รองรับการฟังเพลงได้อย่างหลากหลายแนว ซึ่งโดยรวมผมมองว่าขาวมณีเป็นชุดหูฟัง earbud ที่มีความ overall สูงทำให้คนฟังเข้าถึงได้ง่าย ด้วยเนื้อเสียงที่ขับออกมาทำให้รู้สึกฟังสบายและผ่อนคลาย แถมยังสามารถเปลี่ยนสายสัญญาณได้ ถือว่าเป็นชุดหูฟังในกลุ่ม earbud ราคาพันต้นๆ ที่สุดคุ้มอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาพูดคุยกันได้ที่ Line at f i o หรือ Facebook ที่เพจหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิว Hakugei Khao Manee ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ